ฝั่งนี้เปิดแล้วอะไปแล้ว
แม่กลัวของเบียร์อีก
เบียร์โอ้โห ว้าว นี่อยู่ใกล้ชิดเสือมากเลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินตามเลยอะ สบายเลยอะ แม่แม่
<laughs>
เบสบิเกิล
เบียร์ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
เสืออยากกินต้นไม้
เสือมันกินต้นไม้ไม่ได้มันกินเนื้ออุ้ยนี่เหรอน่ากลัวจังเลยอะ
ป้าป้าป้า
โอ้เต็มเลยอะ โอ้เสือเต็มมาก
นิดเดียวเองจะเต็มได้ไง
นิดเดียวแล้วเต็มเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเบียร์มาดูเขาตบตูดเสือแล้ว เขา ตบนั่นแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีถีบด้วย โอ้ยโอ้ยขออีกขออีกโอ้เกาโอ้ยสบายจังเลยเฮ้ยเหมือนไอ้ก้าเลยอะ เบียร์เหมือนไอ้ก้าเลยเนาะเกาเกาเกาเบียร์ไปเกาบ้างไหม ไม่กล้าเหรอ
กลัว
กลัวอะไรไม่กัดหรอกดูดิมันน่ารักออก นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าไปขึ้นรถด้านในนะไปนั่งชมเสือกัน โอ้เบียร์นี่ไงเขาเปิดรถให้แล้วนี่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไปชมเสือนะดูนี่นี่เบียร์เสือข่วนเป็นรอยเลยเบียร์เนี่ยเบียร์ โอ้เบียร์พร้อมไหมคะเดี๋ยวเขาจะขังเราแล้วนะ เบียร์หันมองกล้องเลยสู้ๆ นี่นะน้องๆตรงนี้เขาจะมีเป็นลวดไฟฟ้านะจะเวลาเสือมาโดนมันจะช็อตจึ๊กห้ามเอามือออกแล้วเบียร์รูอย่างเงี้ยเสือกัดนิ้วหลุดเลยนะโอ้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยนี่ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปโซนเขาเรียกเป็นโซนพักนะจะปิดประตูด้านหนึ่งแล้วเปิดอีกด้านหนึ่ง ไม่ต้องกลัวเบียร์เสือเป็นมิตรลูกมันอิ่มแล้ว
อยู่ในกรงเสือ
โอ้ย
ประตูปิดประตูปิด
ประตูปิดประตูปิดด้านหลังประตูปิดแล้วเบียร์ฝั่งนี้เปิดแล้วอ่ะโอ้
เปิดแล้วเบียร์
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ยกำลังไปแล้ว
แม่กลัวของเบียร์อีก แม่ตื่นเต้นกว่าเบียร์อีก
โอ้ยข้างในเป็นเหมือนป่าเลยนะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเบียร์ตัวนี้น่ารักอ่ะ จ๊ะเอ
นี่ไงเฮ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยมองใหญ่เลย
อุ้ย อุ้ยเบียร์ตัวนี้มาแล้วอุ้ยใกล้มากเลยเบียร์ดูใกล้
นี่
อุ้ยระวัง
เบียร์อย่าเอามือสอดเบียร์อย่ามือสอดนะลูกดูเฉยนะคะ
อุ้ยมันมองเบียร์
บ๊ายบายหรืออย่าไปขู่มัน
ไม่ขู่ดิใกล้มากเลยอะ
มันโดนยามันโดนยาสลบเปล่าอ่ะ
เนี่ยน้องๆดูดิ นี่แบบ ยื่นที่ถึงเลยนะ
โดนครับ
โอ้ยน่ารักมากเลย
ตัวนี้
ตีลังกาหน่อยได้ไหม เบียร์ฝั่งนี้เบียร์นี่ไงมันนอนดูโอ้โหมันไม่กล้าเลย
ตกใจ ตกใจเลย
ดูดิโอ้ยมันนอนอยู่นั่นแหละ
พวกนี้ถ้าอยู่ในป่า
โอ้ถ้าอยู่ในป่าตาย
มันเลี้ยงมาแต่เด็กเหมือนแมวไง
อยู่นี่มากินสเต็กไงมันอิ่มแต่โอ้ยตัวนี้เล่นน้ำอยู่เบียร์มาอยู่ดูฝั่งนี้แล้ว
แมวเวลาไปปล่อย มันหากินเองไม่ได้ แต่ธรรมชาติเล่นน้ำร้อนนะ
เห็นไหมเขาเล่นน้ำอยู่ น่ารักจังเลยอ่ะ จ๊ะเอ
ร้อนนะ
แอม
แต่มันจะขวนหน้าเอา
<laughs> ระวังมันข่วนหน้านะลูก
มันจะขวนได้ไงมันอยู่ในน้ำ
เบียร์นั่งตักกับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเห็นว่าที่มันนอนตรงนั้นเพราะตรงนั้นมันมีที่นวดน้ำนี่เหมือนน้ำพุที่โรงแรมเลยนะ ซายนะ น้ำซาวน่านะเสือเขาเลยมานอนตรงนี้ เบียร์กลัวไหมคะ
ไม่กลัว
เออตัวนี้น่ารักนะ
ไม่กลัวมาดูตัวนี้ดีกว่ามันกำลังมองอยู่
ไหน นี่ตัวตะกี้ไงเบียร์โอ้โหเบียร์มา นี่มันเข้ามาแล้ว มันจะโจมตีเราแล้วเบียร์
มันโจมตีเรา
หมาหรอก
เบียร์เห็นไหมเนี่ยอุ้ยทางนี้ค่ะ เรียกเสือเรียกไงอ่ะ
อันนี้ เอาไปละ
ไปแล้วอ่ะเขาก็จะหลบรถให้นะเขารู้นะพวกเนี้ย
ดูดิเอาเนี่ยนะจัง เฮ้ยวิ่ง
โอ้ วิ่ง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 
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
น่าจะมี110 กว่าตัว
โอ้ยเสือนี้มี110 กว่าตัวเลยเหรอ
โอ้ค่าอาหารวันเท่าไหร่เนี่ย
โหนี่เราเหมือนมาประจนภัยในป่าเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นเบียร์
ทำดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบียร์
เลี้ยงดีได้ไหม
ไม่หนูหัวยากกลัว
อ้าว
ย่าดุกว่าเสือเองนะ
วาย
อุ้ยดูมันเดินนู่น
หนูใส่หน้าเสือ
โอ้นู่นนู่น
นะคะท่านจับเสือมันต้องล้างมือ
ใช่ต้องล้างแอลกอฮอล์
มันจะจับไม่ได้ อุ้ยอุ้ย
โอ้ยไปนู่นแล้ว
มันจะจับไม่ได้สิลูกมันจะไม่ได้ล้างมือ
มันเดินเหมือนย่าเลยอะเนี่ย
อ๋อตอนนี้เรากำลังจะออกจากโซนที่เสือเขาอายุ1 ปีครึ่งนะไปที่มันไซส์ตัวเล็กกว่านี้ เข้าไปแล้ว
บอกออกมาให้ป้าเดี๋ยวป้าจิ้มให้
เลี้ยงเสือดีไหม เลี้ยงเสือดีไหม
เออเลี้ยงเสือดีกว่าซื้อเสือ
เดี๋ยวมันกัดนะ
ไม่กัดหรอกอุ้ยเรากำลังจะเข้าโซนใหม่แล้วเบียร์
เฮ้ย
อุ้ยกลัวไหมเนี่ย อุ้ย
กลัวไหม
กลัวกลัว
จะกลัวอะไรลูกไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
หนูแต่กลัวหน้าขู่เลย
โอ้
ทำหน้าขู่เลยนั่นไงดูมันมองหน้าเบียร์เลย
นู่นนู่นจะเอ๋
มันกำลังกวักมือ เรียกเลยมาเร็วมาแล้ว
โอ้ยเบียร์มาแล้วนี่ไงนู่นไงตรงนู้นไงมันมองเบียร์
มองอยู่
เฮ้ยเด็กน้อย
เด็กน้อยมาให้ข้าวกินซะดีๆเลย
เดี๋ยวไปหาพี่เขาใกล้ๆนะ
นี่มองมองมองหันมามอง
มองมองมอง
ไรเออ
Lion อันนี้ tiger
ใช่เลย
tiger
เสียงอะไร
ไหนโอ้ดูมันเหมือนไอ้ก้าเลยตัวเนี้ยเบียร์ จะเอ๋มาใกล้ๆหน่อยสิ เขามองเบียร์ เขาเป็นเพื่อน
น่ารัก
น่ารักเหรอเขาอยากเป็นเพื่อนกับเบียร์นี่นี่เบียร์โอ้อยู่ในน้ำเลยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วโอ้
เฮ้
โอ
ย
้ยว้า
ย
วาย
วสู่ขู่ด้วยเหมือนในเข้เลยอะ
แต่มันเหมือนไอ้แค่ฟันเหม็นกว่า
คน เฮ้ย น่ารักอะเบียร์อยากลูบหัวเขาไหม
แต่น้ำก็สะอาดนะถ่ายน้ำเหรอ
ผิวเขาสวยมากเลยอะน่ากอดมากเลยดูลายดูอะไรเงี้ย
แล้วเราเคยมาเดินข้างในแบบนี้ไหมหรือว่า
นี่ฝั่งนี้ก็มีนะนอนอ้วนอยู่เลยเนี่ยอ้วนมาก
อันนี้เขาเลี้ยงใกล้ชิดกว่าสวนสัตว์นะ
แต่น้ำก็สะอาดสะอาดโอเค
มาเร็วมากดเบียร์เร็ว
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่กอดอะลูกมันกินเลย
มากอดเลยเหรอ มากอดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ตั้งจะกระโดดแล้วจะกระโดดแล้ว
โอ้ยถอยถอยถอย
ร้อนออกมา
เออ หาวเหมือนเบียร์เลย เหมือนไม่กล้าเลยอะเบียร์ไม่อยากเลี้ยงจังเลย
เลี้ยงได้อะ
เลี้ยงก็กัดแค่
มันไม่กัดเราหรอกเราเลี้ยง
เดี๋ยวมาทำหูมันไม่กล้าเลยเบียร์
มันชื่ออะไรอ่ะตัวเนี้ย
เอิงเอยตัวนี้น้องเอิงเอยนะ
ตัวนี้มะเมียว
อ๋อ ไหนมะเมียวมะเมียวอยู่นี่มะเมียวอยู่นี่
มันแตกต่างกันตรงไหนดูตรงไหนมันชื่ออะไร
ตั้งชื่อซะไม่น่า
น่ารักจังเลยอ่ะหนูจ๋ากลับบ้านกับเราไหมอ่ะ
เอิงเอ้ย
ใช่ใช่เนี่ยถ้าเสร็จอย่างนี้ก็ตีขายอย่างนี้
เอิงเอยไปแล้วนะ บนรถนี้ที่นั่งเขาสบายนะมีพัดลมให้
ไม่รู้นี่ไหม
อะ
ไม่รู้นี่ไหม
ใช่มีรูอย่ายื่นมือไปนะเดี๋ยวเสือเอาเข้ามา โอ้ดูสวยมากเลยดูน้ำบ่อน้ำ
กองเล็กจังเลย
โอ
โอ้้
โหนี่เบียร์เรากำลังข้ามสะพานเราสูงมากเลยเนี่ย
แต่ยอมรับนะน้ำก็สะอาดนะเขาดูแลน้ำดีนะ
โอ้ ดูน้ำใช่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะต้นไม้นะให้เสือนอน โอ้ทำยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้มันอยู่ข้างบนเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ชูแขนสิ่งไหนไหนอุ้ยเบียร์มาที่อยู่บอกว่าตัวเบลอเลยเนี่ย เบียร์มาดูสิ มันอยู่ข้างหน้าเราแล้วอ่ะ
ไปไม่ได้กลัว
กลัวกลัว
มาว่าเปล่า
นี่มันไม่ลงน้ำมันอยู่ตรงนี้เบียร์ดูดิพุงห้อยเหมือนไอ้ก้าเลยเบียร์
แค่เห็น
โอ้ยเบียร์กลัวนะเบียร์ โอ้เบียร์ไปอยู่ข้างหน้าแล้วเบียร์กลัว
ยืนที่เขา
โอ้
<laughs> วิ่งเลยอ่ะ
มันลงน้ำลูกมันลงน้ำ
วิ่งวิ่งวิ่ง นี่เบียร์มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยตรงสะพานเนี่ย นอนอืดอยู่เนี่ย จ้าเอ๋ ลงมาเล่นกันไหม
เนี่ยฝั่งนี้ก็มีเลยเฮ้ยเบียร์
โอ้ยฝั่งนี้ก็มี นี่ตอนนี้เรากำลังจะข้ามสะพานสูงนะ
ถ้าเราหล่นลงไปนี่มันคง
โอ้โหเสร็จอิ่มอ่ะดูดิแลบลิ้นแลบแลบ
สะใจเราอ่ะ แลบแลบแลบ
ถ้าหล่นลงมานะข้ารอเจ้าอยู่
แลบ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 
นี่แบบ อยากกินเนื้อเด็กจังเลย
ดม
ไหนไหนเบียร์เสือทำไงเบียร์
เหมือนหมาเลยอ่ะ
เออหมาเลยอ่ะ ดูดิมันอือ เบียร์มันอืออยู่มันเบ่งอยู่นะอืด
แล้วฟัง
อืดเออเอออืด
ท่าขี้เหมือนไม่กล้าเลยอ่ะ
เออให้กำลังใจหน่อย
ที่เหมือน
อื ดเฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ย
ที่
เอาไปแล้วเอ
น้ำหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เขาอือลงน้ำเบียร์ดูดิ วิ่งตัวมาดูแล้วอีกตัวมาดูวิ่งเบียร์มาอยู่ข้างหลังแล้วเบียร์มาหาป้าเบียร์ นี่ตัวนึงอยู่เราใกล้เรามากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยอีกตัวหนึ่งตามเรามา
โอ้ย นี่ไงโอ้ย
เฮ้ยมันเดินตามเรามา
ตัวใหญ่มากเลยอะ จ๊ะเอ๋
ขับแป๊บเดียว
นี่อยู่ใกล้ชิดเสือมากเลยนะอุ้ยอุ้ย จ๊ะเอ๋ โอ้มันมาใกล้มากเลยน่ากลัว
เฮ้ยมันจะโดดน้ำแล้ว
โอ้ยเดินตามเลยอะ
มันไม่โดดด้วย
โอ้ยที่นี่ใกล้ชิดมากเลยนะ
มันเดินตามเรามาเมีย
อยากกินเนื้อเบียร์จังเลยข้าได้กินเด็ก
ข้าได้กิน ได้กินเด็กเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกล้องหมุนไปนะ
โอ้ยซื้อใหม่เลยลูก บ๊ายบาย เบียร์กลัวไหมเขาเดินตามเบียร์
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย อะไรอยู่ข้างล่างเต็มเลย
อุ้ยไอตัวนี้อ้วน เอ้ยเนี่ยเสืออ้วน
อ้วนมากเลยอ่ะ
อ้วนเหมือนไอ้ก้าแมวอีก
นี่โอ้ยชนเขาแล้วเนี่ย นี่เวียเข้ามาใกล้มากเลย โอ้ยเขาเล่นกับเราอ่ะเขาบอกตัวนี้น่ารักอ่ะลงไปพิสูจน์ดิ ไอ้ไปไหนลูกอันนี้อยู่นี่
ทางนี้
ทางนี้ไปไหนอ่ะ มาไหนมาหาเรามาหาป๊าป๊าหน่อยอุ้ยมาอีกตัวแล้วนะ มันมาเต็มเลยอ่ะ
สองตัวอู้สามตัวอุ้ย
อุ้ยเยอะไปหมดเลย
หลงแล้ว
อุ้ยน่ากอดมากเลยลายเขาสวยมากเลยใกล้เอ้ยมีจุ๊บกันด้วย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แกงกันไม่คูด้วยนะ
ดูเลย ดูเลยตัวนี้ดูลงพุงมากเลยหุ่นน่ากอดมากเหมือนแมวเลยเนี่ยดูดินอนแล้วดูดิ เอ้ยกล้าอยากเกาพุงจังเลยแมบแมบแมบบ๊ายบายไปแล้วนะคะ นี่บ๊ายบายเขามาส่งมาลาเราด้วยนะบ๊ายบาย นี่ถึงทางออกแล้วนะเราผ่านมาทั้งหมด3โซนเลย ถือว่าคุ้มมากได้เห็นใกล้ๆเลย ได้เห็นเสืออึด้วย <laughs> อึน่ารักมากเลยลงน้ำต้มต้ม นี่นะตอนนี้เรายังเปิดประตูออกแล้วนะ ที่นี่เขาปลอดภัยมากเลย นี่ถ้าเสือกดปุ่มเป็นนี่ก็ออกได้นะ
เออมีไหมเสือมันฉลาดไหม
ไม่มีลงลงโอ้ลงลงแล้ว
รองเท้า รองเท้าอยู่ไหนแม่ไม่อยากลงอะแม่กลัวเสือ
เบียร์รู้สึกเป็นไงบ้างสนุกไหมครับเบียร์ โอ
สนุก้
ยชอบเสือตัวไหนคะ
ชอบสัตว์ตัวเล็กๆ
ไม่ชอบตัวที่มันอึให้เหรอ
เสือชื่ออะไรคะแม่ชอบตัวใหญ่ๆ
นี่ไม่ชอบไม่
ชอบตัวเล็กๆ
แม่ชอบตัวใหญ่ๆ
โอ้ยเบียร์เจออะไรอะ
ไปดูใกล้ได้เหรอเบียร์อย่าไป
ห้ามจับเพราะว่ามันมีไฟฟ้าเบียร์อย่าจับนะ ดูเขามองสิ เบียร์อยู่หลังป๊าป๊าไว้โอ้ย นี่ใกล้ชิดมากเลยนะดูตาเขาสิน้องๆ โอ้ตาสวยมากเลยอะ
น้องนานา
น่ารักจังเลย
ไหนคนไหนชื่อนานายกมือขึ้น
โอ้นานาราชเทวีอะแถวเนี้ยโอ้ยตัวนี้นอนอ้วนเลยอะเบียร์จะจับนะคะ
อย่าจับนะ
โอ้อ้วน
คนไหนชื่อเบียร์
คนไหนชื่อเบียร์คนีนี้ไงชื่อเบียร์คนไหนชื่อนานายกมือขึ้น
ไม่ม ชื่อเบียร์ ไม่เล่นด้วย
คนไหนสวยกว่า
ข้างในสวยป่ะอุ้ยเบียร์นี่ตัวนี้นอนหันตูดให้เราด้วยชื่อน้องดำเนียน ดำเนียนจะอุ้ยจะเอ๋เล่นกันไหมอ่ะ
เหรอเราอ่ะ
เงี้ยม อุ้ยจะเอ๋หนูชื่ออะไรเนี่ยมะลิ น้องมะลิน่ารักจังเลยอ่ะกลับบ้านไหมอ่ะ อุ้ยมะลิหายใจแหกๆๆเลย ไหน ก้านยาวเหรออุ้ยยาวจริง อุ้ยดูรวมตัวที่ยาวมากเลยก้านยาวนะ นี่อุ้ยก้านยาวมีเบอร์โทรด้วย อ๋อไม่ใช่ เกิด2017นี่ชื่ออะไร
ใช่
สินชัยโอ้ตัวใหญ่ยังงั้นน่ะสินชัยนอนหัวเท้าเหมือนไอ้ก้าเลย หัวเท้าบ่อน้ำใช่ โอ้ยเบียร์หน้ารูปหัวมากเลยอ่ะ นี่เบียร์มาดูเร็วมาดูเร็วเขาเล่นน้ำอยู่ อุ้ย โอ้ชื่ออะไรครับเนี่ยตัวนี้ เอ๋ โตโน่นะตัวขวาตัวนี้นะ
อันนี้จับได้ค่ะ
อะเต่า ตัวน้อย
หาง
อุ้ยหางน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักมากลูบหัวลูบหัว โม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 
ไม่เล่นกับหนูอ่ะ
เล่นกับหนูอ่ะ
มันจะกินหนู
ได้ยินไหมเนี่ยเล่นกับน้องหน่อยแล้ว
โอ้ยตัวเบลอเลยนะเล่นน้ำก็สบายเลยอ่ะ แงบแงบ
เดี๋ยวหน้าผมไปเลย
เบียร์จุ๊บเขาหน่อยจุ๊บ
อย่าจุ๊บกระจกลูกแม่เอาแม่
เฮ้ยสกปรกโอ้ย ตอนนี้เบียร์กำลังไป
เฮ้ย
เฮ้ย
แลบลิ้นใส่เราด้วยอ่ะเดี๋ยวก็เป็นเปรตหรอก
โอ้ยแม่ลิ้นใส่เป็นเป็ดลูกมาจากไหนนู่นตัวนู้นจะกินหญ้าแล้วเบียร์
เฮ้
มาแล้ว
ย มันมาแล้ว
จ๊ะเอ๋
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
น้ำ ไปแล้วตัวนู้นไปแล้ว
อย่าเคาะอย่าเคาะอย่าเคาะลูก
โอ้ยตัวด้านหลังน่ารักมากเลยแหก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 ดูดิแหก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 
อย่าเคาะอย่าเคาะมันตกใจนะคะ
นะ
อันนี้คนอันนี้หมา
ไม่ใช่อันนี้คนอันนี้เสือ มั่วแล้ว อ่ะโอ้ยเบียร์เป็นเสือเหรอ ล้างมือด้วยนะลูกโอ้ยเบียร์เขาอ้อนครูฝึกอะตรงนั้นอะโอ้ยสีน่ารักมากเลยเหมือนแมวเลยอะแม่จะ
ข้าอยากกินเด็ก
นี่ไปสีแล้วเขาไปสีแล้ว นี่โอ้น่ารักมากเลย
ข้าอยาก
ตัวนี้อายุกี่ปีครับผม โอ้น่ารักมากเลย
แย่เข้าไปได้เหรอ
เขาเลี้ยงอ่ะนี่ดูเขาสีใหญ่เลยนะ
ถ้าเราแย่ไปมันจะกัดเราไหมอ่ะ
กัด
ถามงง
โอ้ยอย่าเพิ่งไปอยู่กับหนูก่อนดูดิอ้อนมากเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยเบียร์พี่เขาเข้าไปกวาดกรงเสือ เขาเลี้ยงมาเห็นไหมเสือแบบสบายใจเลยมีคนทำความสะอาดให้ นี่โอ้ยจ้า โอ้ยขวัญให้ขวัญมาน่ารักจังเลย ฟุดฟิตฟุดฟิต เนี่ยดูดิขนาดตัวนี่ใหญ่มากเลยมากใหญ่กว่าพี่เขา4 เท่าเลยนะ
ใหญ่กับป๊าป๊า
ใหญ่กว่าป๊าป๊าอีกใช่อุ้ยหาวแล้ว อันนี้จะเป็นโซนแบบวิลล่าที่เป็นบ่อน้ำส่วนตัวนะเสือตัวหนึ่งต่อหนึ่งบ่อ <laughs> สบายมากเลยดูยาวเลยอุ้ยเบียร์ตัวนี้ใกล้มากเลยอะ
ใกล้มากเฮ้ยห้ามแย่นะ
ห้ามแย่นะเบียร์อุ้ยตัวนี้บ่อน้ำใหญ่มากเลยน่าจะเป็นราชา ตัวนี้บ่อน้อยหน่อยบ่อน้อยๆ อุ้ยตรงนี้สวยนะเบียร์เขาทำเป็นแบบเป็นป่าฝนน่ะ
โอ้ย้
โอ ยเจ้าจะไปไหน เดินตามกันเลยไปไหนแล้วหนู
แค่มันนอนคนเดียว
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยสวยเชียร์เอ
สวยเชียวนี่ตอนนี้แม่บิ๊กกับเบียร์กำลังจะเดิน ฝ่าเถาวัลย์มานะ เร็วๆเดี๋ยวเสือมันปีนมาข้างบนนะมันบินตามนะเว้ยโอ้ยสะดุดสะดุดสะดุดโอ้ยเบียร์มันเล่นกับเบียร์อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะออกมากินเบียร์ ดูสิ โอ้ยเบียร์อย่าเข้าใกล้นะอย่าเข้าใกล้นะเบียร์นี่เขาอยากกินนะเนี่ย อุ้ยเต็มเลยอ่ะโอ้ยเบียร์
อย่าไปใกล้มันนะ
อย่าใกล้นะเบียร์
มันนอนเมีย
เออ อันนี้มันจะโจมตีนะเนี่ยตั้งท่าโจมตี
ใหญ่เลย
อุ้ย เบียร์วิ่งวนวิ่งตามเขา
ไปกลับไปหาป๊าป๊า เดี๋ยว
เอ
เล่นด้วยอะมาเล่น
อเล่นกับเบียร์
เล่นกับเบียร์
อะไรโอ้ เดี๋ยวเขาเหนื่อยนะเบียร์โอ้ย
เล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลย
โอ้ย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 นี่ยังเดินตามเบียร์ไม่เลิกเลยนะ
เฮ้ยสงสัยตัวนี้มันชอบกินเด็กอะแม่ว่า มันชอบกินเด็กแน่เลย
ตาม
ตามเลย เหนื่อยแล้ว
โอ้ยโอ้ยนี่จะออกมาตัวเนี้ย พุ่งมาเลยเหรอลูก
พุ่งมาเลยอะ
จะเอ๋อุ้ยสวยมากเลยตอนลายเขาโดนแสงอ่ะ โอ้ยตัวนู้นเหมือนซิมบ้าเลยเบียร์อย่าเข้าไปนะ ไหนเขายังจำเบียร์ได้ไหมดูดิ เบียร์แอบหลังกันไหม
เฮ้ยแต่มองเบียร์ใหญ่เลยอ่ะ
ถูกชะตานะเนี่ย
ตัวนี้น่ารักอะลายสวยมากเลยอะลาย
เออใช่ เออตาม เขาตามน้องเบียร์นะ
หมดเลยเหรอ
นี่ไงเขาตามเบียร์ไม่หยุดเลยอ่ะ ไป โอ้โหเอาให้เหนื่อยเลยลูกไม่หยุดมา
ตามไม่อยู่เลยวะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
แล้วขวา
เออขวาเบียร์หลอกเสือเหรอลูก นี่ โอ้ยอยากออกมาเล่นด้วย ถ้าจะหิวอยากได้อาหารว่างก่อนเขาเย็นนะ
น่าจะใกล้เวลาหาแล้วแหละเบียร์
เออ
กินน้ำเดี๋ยวแม่
ไป อ๋อตัวนี้เขาชื่อนี่ อันดา นี่ไงอันดามาแล้ว
บ๊ายบาย เดี๋ยวเรียกดิอันดา
เบลเล่อันดา
อันดา
บ๊ายบายนะคะอุ้ย โอ้เขามีเล่นกับเสือด้วยนะตรงเนี้ยน่ารักจังเลยตัวเล็กๆโอ้ยเหมือนแมวเลยอะ ไหนเขาตามเสียงเขาตามเสียงโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เบียร์เจอเพื่อนแล้วนะอุ้ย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  โอ้ยเขาเล่นน้ำกันสนุกเลยอะเบียร์นี่โอ้ยตัวนั้นเล่นอยู่ข้างในอะนี่โดดน้ำโดดน้ำ
โอ้
โอ้
ย
ก็เล่นกันนะ
น้ำใหญ่เลย
นี่เบียร์ตัวนี้น่ารักอย่าเอามือนะ
แม่อย่าใกล้นะมือนะ
อ้วนมากเลยหน้าตี เกาให้กันด้วยมีเกาด้วย นี่เบียร์มีตัวนี้มาบอกลาเราตรงทางออกนี่ไง น่ารักจังเลย โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
จ๊ะเอ๋ อุ้ยน่ารักมากเลยอะ มองแบบจะกินอ่ะอุ้ยมีเสือตัวนึงแอบมองเบียร์นะ
เฮ้ย
เอ้ยจะกลับบ้านแล้วเหรอไม่อยู่กับข้าที่นี่เหรอ
ไม่อยู่กินกันก่อนเลย
ไม่อยู่กินเหรอ โอ้สองตัวนู้นก็ว่ายน้ำสบายใจเฉิบไปนั่นน่ะ นี่เราเจอร้านของชำร่วยนะเข้าไปดูกันโอ้ยมีของน่ารักเกี่ยวกับเสือเต็มเลย Tiger Park เนี่ย โอ้ยเบียร์ป๊าป๊าอยากอยู่ที่นี่เลยเสือน่ารักมากเลย
เบียร์ใส่ไม่ได้มั้งลูก
โอ้ยชุดเสือน่ารักจังเลย
หนูอยากเอาอย่างเงี้ย
มันชุดเบบี
เบียร์หาง นี่หางเสือเบียร์นี่เบียร์ดูแบบนี้อุ้ยแม่มีหาง น่ารักจังเลยเท่าไหร่เนี่ยน่ารักดีอ่ะ อุ้ยเบียร์ป๊าเจอเสือจริงนี่ไง
ไหนอะ ตัวเล็กเหรอ
โอ้ นี่ไง
ไหนอะให้ดูดิ
อุ้ยตัวนี้เหมือนมากเลยอ่ะ
มาดูดิตัวเล็กถ่ายวีโอตัวเล็กเสร็จ
ตัวนี้ก็เหมือน นี่อุ้ยโอ้เบียร์อยากได้ตัวเล็กนะ
มันเล็กไปอ่ะลูกแม่ว่ามัน
น่ารักจังเลย
มันเป็นกระเป๋าอ่ะ
โอ้ใช่เหรอเฮ้ยเบียร์ตัวนี้ Happy Birthday New Year ด้วยปีใหม่ <laughs> เสือตัวนี้คาบลูกมันด้วย
แม่มัน คาบลูกมันจะเอาไปปล่อย
อ่ะ อุ้ย โอ้กระเป๋าเสืออุ้ยเหมือนมากเลยย่ามีหางกระเป๋า อุ้ยเสื้อสวยเลยนะ Supreme เฮ้ยย่าเหมือนมากเลย <laughs> โอ้ยเหมือนเบียร์หันมา โอ้ โอ้น่ารักดีอ่ะ โอเคหลังจากที่เราเข้าไปชมเสือกันมาตอนนี้เราอยู่ที่สวนเสือพัทยาเบียร์ชอบไหมเบียร์สนุกไหมเนี่ยมาที่เนี้ย
สนุกไหมลูก
เสือน่ารักไหมคะ
น่ารัก
อุ้ยมันทำอะไรอ่ะเบียร์
น่ารักทุกตัวเลย
มันเล่นกับเบียร์ด้วย
มันเอ้ยมันกินน้ำอยู่มันกินน้ำอยู่
เบียร์เล่นกับเบียร์ด้วย
มันเล่นกับเบียร์ด้วย
มันกินน้ำเหมือนเบียร์เลย เราเจอเสือหมดกี่ตัว
100 กว่าตัว
โอ้ยโอ้ยเต็มมือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเบียร์กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายหันไปบ๊ายบายเสือด้วยหันไปนี่บ๊ายบายบ๊ายบายกินน้ำอร่อยเลย เห็นเต็มเลย โอ้ยเดินสามตัวต้องแดกต้องแดกเลยน่ะเดินตามกันน่ะ
เห็นคนนี่มา
อ่า